สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบอนสีพญานาคราชนะคะ เป็นบอนกาบนะคะทุกคน เอ่อต้นนี้กระถางกระถางนี้นะคะ จะเป็นกระถางแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูใบของเขานะคะ จะกลางใหญ่แล้วก็สวยมาก นี่นะคะ เนี่ยใหญ่กว่ามือปุ้ยอีกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้องมีจุดเด่นของน้องก็คือนี่นะคะ นี่ ได้งอกออกมาตรงนี้เขาไม่แน่ใจว่าจะเรียกอะไรดีนะคะ อาจจะเป็น งวงหรือว่าเอ้ยไม่ใช่เนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะคะเพื่อนๆน้องมีจุดเด่นที่ว่ามีแบบนี้ขึ้นมานะคะ คือมองไปมองมาก็ จะคล้ายอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนแรกๆเลี้ยงก็ไม่ได้มองว่าเออน้องจะสวย ขนาดไหนนะคะเห็นแค่ว่า เออไม่เคยเห็นบอนกาบค่ะก็เลยลองซื้อมาดู แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมานะคะทุกคนยิ่งออกแดดนะคะน้องเหมือนชอบแดดมากนะคะอยู่ในร่มน้องจะออกใบแบบนี้นะคะนี่นะคะ จะออกใบประมาณนี้ แต่พอออกแดดมาปุ๊บสีเขาเปลี่ยนนะคะทุกเพื่อนๆสีจะเปลี่ยนขึ้นมาทันทีเลย นี่นะคะ สีจะชัดขึ้น แล้วจะมี จุกแบบนี้ขึ้น มาตรงกลางใบเลยนะคะเนี่ยตรงกลางตรงนี้เลย นี่นะคะ และนี่ก็คือเพิ่งแตกโหลดใหม่ก็มีเช่นเดียวกันค่ะมีเหมือนกันเลยสวยนะคะสำหรับคนคนไหนที่ชอบแบบว่าปลูกบอน มงคลชื่อดีอะไรแบบนี้น่าสะสมไว้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่สะสมไว้แบบว่าไม่ไม่เสียเที่ยวเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เพราะว่าน้องก็มีราคาที่ถูกด้วยค่ะ ไม่แพงนะคะบอนสีพญานาคราช ปุ้ยก็เลยซื้อมาแล้วก็น้องมีหน่อมีอะไรเยอะด้วยนะคะออกหน่อง่ายนี่ค่ะก็เป็นลูกของเขาอีกต้นนึง นี่นะคะ กำลังแทงหลอด นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ